เยอะแยะไป โอ้ยพระเราเนี่ยไม่ควรจะไปมาสอนไอ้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 ความไอ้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  ความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ใช่ไหมล่ะ แบบนี้มันขี้เกียจขี้ค้านงอมืองอเท้าเรื่องจะไปบ้านมันจะไปเจริญได้ยังไงอ่ะ ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ โอ้ยไอ้คนเป็นขี้โลภไปดีเหรอ ไอ้ความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้เนี่ย มันมันมันเป็นยังไง ที่พระว่ายินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้เนี่ยนะสมมติว่าเราได้เงินเดือนหมื่นบาท เราก็ยินดีในหมื่นบาทของเราเรามีความสามารถไอ้คนนั้นก็ได้เงินเดือนเป็นแสนเขาความสามารถของเขาขนาดนั้น ใช่ไหมถ้าเราไม่ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้เรามีแต่ไปคาดหมายอุ้ยมันได้ตรงสองแสนเราได้แค่หมื่นเดียว ใจเราไปอยู่ที่ไอ้สองแสน ไอ้ไอ้หมื่นเดียวเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเราเลยใจก็เล่าร้อนทุรนทุรายไปกับไอ้สองแสนของคนนั้นน่ะ เพ่งโทษเพ่งเล็งแต่ไอ้คนนั้นน่ะใช่ไหมผลที่สุดเพ่งเล็งมากขึ้นไอ้ความโลภมากขึ้นคิดไปคดโกงเขาละ คิดไปล็อกจับชิงวิ่งราวเขาละ เอ้าเขาได้สองแสนนั่นก็ความสามารถของเขาอะแล้วความสามารถของเราแค่นี้หมื่นมันก็ถูกต้องถ้าเรามีความสามารถขึ้นไปเราก็ได้พึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็เราได้ถึงสองหมื่นได้ถ้าไอ้สองแสนได้ถ้าเรามีความสามารถอย่างนั้นนี่แหละยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ ไม่ได้ไปคาดหมายของคนอื่นเขา ดูยินดีในในสิ่งที่ตนมีเนี่ยมันก็มีประโยชน์ แต่ถ้าเรามีไปไปยินดีของคนอื่นเขาแล้วมีมีประโยชน์ไหมของคนอื่นเขาอะ ใช่ไหม เนี่ยมันต้องอ่านให้อ่านให้ถูกนะ อ่านไม่ถูกแบบนี้เนี่ยโอ้ยไอ้ความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้คือความขี้เกียจขี้ค้านคือความงอมืองอเท้าอ่ะความอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยมันไอ้เรื่องเรื่องการอ่านธรรมะเนี่ยต้องให้เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ตีความหมายมันถูก แล้วการสอนอีกเหมือนกันบางทีไอ้บางอย่างเนี่ยท่านพูดออกมาท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้สอนให้เราทำอย่างนั้นแต่เขายกมาเป็นตัวอย่าง ก็มีอีกเหมือนกันนะเขาบอกว่าอุ้ย แถวพุทธเรา พระเจ้าพระสงฆ์นี่วัดว่าไม่ควรจะเอาเรื่องพระเวสสันดรมาสอนคนเลยนะเอาพระเวสสันดรมาสอนคนได้ไงทานลูกทานเมียมัน มันจะมาเป็นบุญที่ไหนมันเอาเอาเข้ามาเข้ามา เอามา ไปทานลูกทานเมียมันก็ใจร้ายใจโหดใจดำอยู่ไหมล่ะ อันนี้เขายกตัวอย่างมาให้พวกเรา เขายกตัวอย่างมาให้พวกเราเขาไม่ได้สอนให้พวกเราไปทานลูกทานเมีย ใช่ไหมแต่เขาบอกมี ผู้ที่สร้างบารมีมาเนี่ยถึงขนาดจะมาเป็นศาสดาของโลก เขาก็สามารถทำได้แต่พวกเราอยู่ในระดับนี้ไม่ใช่ให้เราไปทำทำก็เราก็ทุกข์ตายเลย นะเหมือนกับเรามามาระดับพวกเราเนี่ยพอเขามาบอกโอ้โหไอ้คนนั้น ไปบริจาคให้ทานเป็นร้อยล้านพันล้าน เราก็มาโอ้ยไม่ใช่ให้พันล้านร้อยล้านได้ไงเป็นหนี้เป็นสินไตหาเลยลูกเมียอดตายเลยอ่ะ ไม่สอนได้ไงไปบอกได้ไง นะเราเอาตัวเราเองเป็นเกณฑ์ นะเราเอาเป็นตัวเราเองเป็นเกณฑ์เราเคยทานแค่ไอ้ไอ้บาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทเราก็ยังเหมือนว่าทุกคนก็ทานทำแต่ขนาดนี้ไปทานเป็นร้อยล้านพันล้านก็เป็นหนี้สินไตหาลูกเมียอดตายเลย นะเขาไม่ได้สอนให้พวกเราไปทานอย่างนั้นเราก็ทานตามสภาพฐานะของเราแต่คนที่เขาทานเป็นร้อยล้านพันล้านไม่มี ไม่ใช่ไม่มีระดับเศรษฐี เขามีไอ้นี่เหมือนกันระดับที่จะมาเป็นศาสดาหรือขนสัตว์โลกอ่ะ ใช่ไหมมันมี แต่ไม่ได้ให้พวกเราไปไปทานอย่างนั้น เนี่ยอันนี้ เราต้องเราต้องฟังให้ถูกฟังให้ฟังให้ดีเหมือนกับธรรมะเนี่ยใช่ไหมล่ะ พอมาว่าโอ้พระเวสสันดรเนี่ยยกย่องพระเวสสันดรทานลูกทานเมียพอเรามาได้ฟังก็ตกใจโอ้ยทานลูกทานเมียมันจะเป็นบุญได้ยังไงวะใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วเอามาสอนได้ยังไงอ่ะใช่ไหมเออ เนี่ยต้องให้เข้าใจด้านธรรมะนะ ถ้าไม่ไม่เข้าใจด้านธรรมะเดี๋ยวจะไปปฏิเสธธรรมะ เดี๋ยวจะไปตำหนิติเตียนธรรมะใช่ไหมเออมันก็เลยแสดงความโง่ของตัวเองออกมาอีกนะไม่ได้ <laughs> เออ